โอเคค่ะสวัสดีผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่กับช่องทาจิมัสจิย่อทาจินะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวนี้กัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวไหนดี เราเอาตัวแรกเลยดีกว่า สามารถขอมาได้นะ ไม่ใช่มันก็ มันสูงได้เท่าไหร่ มันสูงสุดได้แค่หนึ่งนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือความแก้มแดงของน้องนะคะ หลังจากนั้นแก้มแดงประมาณนี้ แบบอายแชโดว์ เดี๋ยวหาท่าที่มันแบบดูปกติหน่อย เราไปเลือกทรงผมกันก่อนเลย ทันจิโร่ประมาณทันจิโร่ประมาณนั้นเย้ เดี๋ยวเราก็จะแบบ มันเป็นม่วง นี่คือ แบบ นี่คือ แบบไม่ใส่แล้วก็ตัวนี้คืออะไร มันจะเป็นผู้ชายที่ว่าผมยาวหน่อย นี่มัดหลังเหมือนคนเล่นโกคู ต่อไปลูกตา สิ่งที่กูชอบที่สุดคือลูกตา ลูกตาที่คนธรรมดาเขาใช้กันก็จะเป็นลูกตานี่ ไม่ใช่ อันนี้ ใช่ ไม่ใช่เราจะทำแอนิเมชัน นี่ต้องตัวละครแบบตาลูกตาคนละสีด้วย อันนี้จะเป็นเกมที่แบบแปลกๆหน่อย อันนี้เขายังไม่ใส่เนาะ เราจะไม่ตั้งเยอะเลยมากเชียร์ไปเยอะ ย้ำว่าไม่เยอะ เราต้องหาเสื้อผ้าได้มาเข้าก่อนเนี่ย <laughs> กุลเกียรติ ไม่มันต้องแบบลายทหารกันด้วยโอ้ นี่ตัวนี้ แล้วก็ ตอนเข้ม สวย แล้วต่อไปเมียวกระโปรงครับ ดอก แล้วก็ต้องมีแขนยาว What the แขนยาวแขนยาว ฉันอยากได้แขนยาวแบบที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันโผล่นิ้วอะแต่มันไม่มีดอก ไม่เป็นไรเราก็จะไม่อะไรกับแบบนี้มาก ต่อไปปลาตีนของพวกเรานี่เอง เราก็แต่งแบบง่ายๆเพราะกูขี้เกียจแล้ว งวกเหรอ เฮ้ย หมวกก็เป็นเท่ๆ เท่ๆ อันหมวกตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว หมวก <laughs> หมวก อันนี้ ทหารไม่ต้องมีตรงนี้ดอก อีดอก มึงมีตรงผ้าคลุมด้วยไหม ผ้าปิดปากอะ โอ้โห เป็นสร้อยรัดคอไปเลย มานี่เด็ก ทหาร บางทีกูก็ไม่เข้าใจหรอก ว่าทำไมทหารต้องมีอะไรแบบดำๆ แบบเขียวๆ อย่างนี้ด้วย กูรู้ว่ามันช่วยในการพรางตัว แต่นี่ก็คือแบบ ต้นไม้เกินดอกไม้ ต้นไม้เกินปุยมุย เดี๋ยวกูจะให้ตัวนี้แฝงเป็นตัวร้ายไว้มึง นี่เหมือนตัวดีจัด เดี๋ยวต่อไปกูจะเป็นแบบถืออมยิ้มลูกอมอย่างเงี้ย นี่ถือขนม ไม่สปอยดีกว่า ไม่สปอยก็เหี้ยละดอก เนี่ย เราก็ยังไม่ถ่ายดูนะ บ๊ายบาย